จาฟาเจ้าพ่อตัวร้ายที่ร้ายกาจ
<laughs> ฉันได้ไอเดียแล้ว
เก่งจังขอรับ
งั้นก็ต้องใช้ลูกแก้ววิเศษ
เราจะทำฐานตั้งก่อน แล้วก็ใส่ไม้เสียบลูกชิ้นน่ะ จากนั้นก็ใส่ลูกโบใส่พลาสติก
และนี่ก็คือลูกแก้ววิเศษที่จะมอบพลังมหาศาลให้แก่ข้า
และวันนี้ท่านจอมมารทั้งหลายก็มาประชุมกันว่าจะทำยังไงเพื่อทำลายชีวิตคนอื่น
ไปพังปราสาทของมันกันเลย ไม่ เราจะต้องฉลาดกว่านั้นสิ ลูกแก้ววิเศษ จงโชว์จัสมินออกมาสิ
จับจัสมินไปให้เชรคกินเลยดีไหม แบบนี้ไม่มีหัวคิดเอาซะเลย
จัสมินนะไม่เคยเจอความหนาวมาก่อน แบบนี้คงจะต้องเล่นงานตรงนี้แล้วล่ะ และเอลซ่าคือคนที่เราต้องการ เธอจะต้องร้อนจนทนไม่ได้ และจัสมินจะต้องหนาวตาย เก่งมาก และนี่ก็คือแผนการของเราเหล่าตัวร้าย
ฮัลโหลเอลซ่า <laughs> อ๋อจะมาตัดเสื้อผ้าใหม่เหรอจ๊ะ เราจะทำชุดก่อนเลย สวยจุง
Yes.
จากนั้นเราก็จะติดกระโปรง เราจะใช้ผ้าลูกไม้ แล้วก็ทำหมวกกันเลย นี่ฉันต้องไปที่ไหนกันนะ และแล้วเอลซ่าก็ถูกส่งมาที่ห้องประหลาด ฉันอยู่ที่ไหน สวยดีนะ แต่ว่าทำไมมันร้อนจัง โอ้ยประเทศไทยเนี่ยร้อนจริงๆด้วย อยากจะดื่มน้ำแล้วสิ โอ้ยไม่รู้สึกดีเลย เอ้าหมวกนี่นาสวยจังอะขอลองใส่ดูหน่อยนะ แล้วเธอก็ถูกเวทมนต์รังสรรค์ชุดใหม่ให้
Wow.
ชุดว่ายน้ำเนี่ย เธอสามารถอยู่ในพื้นที่ร้อนๆได้เลย และการเดินทางอันแสนแปลกประหลาดของจัสมินก็เริ่มต้นขึ้นที่เมืองหิมะ ทำไมมันลื่นจังเลย ฉันต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้ว และลิลูช่วยเองจ้ะ high five นำดินเบามา จากนั้นเราก็จะหุ้มเท้าแล้วก็ทำเป็นรองเท้าบูท พอทาสีแล้วเท้าของจัสมินก็จะไม่หนาวอีกต่อไป เสื้อโค้ทแสนสวยในฤดูหนาว ฮะ เกิดอะไรขึ้น <gasps> โรมิเซตอลาดินและจัสมินมาโผล่ที่เอลันเดลเหรอ ว้าวว้าวว้าวพื้นหิมะเนี่ยลื่นจังเลย ดีนะที่ฉันมีรองเท้าบูทแบบเนี้ยซื้อได้ที่ลาลิลูช็อปนะอลาดินนายไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวนะสิช่วยด้วย
โอ้ <laughs> บูมานี่มาคงจะหนาวใช่ไหมล่ะ เราจะนำไม้แล้วก็แผ่นโฟมมาเลย ต่อกันแบบเนี้ย แล้วก็ใส่มุมได้เลย ทีนี้ก็ต่อให้เป็นหลังคาแล้วก็ใส่ไข่มุก ใส่ผ้าสีฟ้าและเจ้าเนี้ยแหละจะทำให้เอลซ่าไม่ร้อนเกินไป แล้วก็ใส่ผ้าม่านได้เลย และที่นั่งแสนสวยของเอลซ่าเสร็จแล้ว เอลซ่ามาทะเลเป็นครั้งแรกเหรอ ว้าวเก้าอี้พวกนี้น่านอนจังเลย ไม่เห็นจะสบายเลยร้อนแล้วก็ร้อนอีกทำไงดี ไอศครีมไหมคะ ขอค่ะขอที่หนึ่งนะคือมีที่ไหนให้ร่มๆอยู่บ้างมา อ๋อมีสิคะตรงโน้นขอบใจนะเอาล่ะเราไปกันดีกว่า ว้าว <laughs> ร่มขึ้นจริงๆด้วยโอ้โหผลไม้แล้วก็ของหวาน
Wow.
ขอดื่มหน่อยนะ อยากจะถ่ายเซลฟี่จังเลยฮัลโหลโอลาฟเธอเชื่อมั้ยที่ทะเลเนี่ยร้อนจังเลยแต่ก็สนุกดี เราจะเหลาไม้เลยจ้ะ <laughs> ไม้ไอศครีมมานี่เลย เราจะต่อให้เป็นรถเลื่อน แล้วก็ใส่พนักพิง จากนั้นก็วาดรูปตกแต่ง พรมวิเศษของเราแปลงร่างเป็นรถเลื่อน นี่ทำไมเราจะต้องเดินท่ามกลางหิมะพวกนี้เราใช้พรมวิเศษก็ได้นี่นะ โอ้ไม่มันแข็งแล้วอะโธ่เจ้าพรมวิเศษ อะไรก็ช่วยไม่ได้เลยเราซวยแล้ว โอเคใช้แผนสองแล้วกันโอ้ไม่ไหวเลยขนาดตะเกียงวิเศษก็ยังถูกแช่แข็งแต่เราจะให้จินนี่ออกมาได้ไงพรมจ๋าแปลงร่างเป็นรถเลื่อนหน่อย เดี๋ยวได้เฉยเลย <laughs> เธอนี่เก่งจังเลย แล้วทั้งสองก็เดินทางต่อ โอลาฟไปซื้ออุปกรณ์ว่ายน้ำกัน เราจะมาทำแว่นตากันก่อน จากนั้นก็ติดกระดาษโฟมเลย อย่าลืมติดส่วนจมูกนะ ลองใส่ดูสิ เยี่ยมเลย เอาละหน้ากากของเรารัดเต็มที่แล้ว แล้วก็อย่าลืมท่อหายใจ เย้ ฉันสามารถดำน้ำได้แล้ว จะต้องใช้ตีนกบ ติดแผ่นโฟมเข้ากับแผ่นพลาสติกเลย ไซส์พอดีเป๊ะเลยใช่ไหม โอลาฟมาผจญภัยในโลกใต้ท้องทะเล โอ้ไงเจ้าปลาน้อยน่ารักจังเป็นไงมั่งอะ นี่ไม่ใช่ปลานี่นะเย้ยนี่ปล่อยฉันนะปล่อย ไม่นะโอลาฟโดนตะข่ายจับปลาเข้าซะแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย อะไรแล้วคุณนางเงือกก็มาช่วยเอาไว้ ให้ฉันช่วยเธอไหมจ๊ะ เอ้าเยอะเป็นลม เอ้า ฉันหลุดแล้วเหรอ ขอบคุณนะคุณปลา ระวังด้วยนะจ๊ะครั้งหน้าเนี่ย งั้นจะไปก่อนนะ ขอบคุณที่ช่วย ไงจ๊ะสัตว์ประหลาดตัวน้อยขอบใจนะ เราก็จะตัดแพ็กเกจ Kinder Joy ติดไม้เข้าไปเลย แวววาวจุง ทำถุงมือจากผ้าหนัง เราจะเย็บให้ติดกันแบบนี้เลยนะ เวลาอยู่ที่หนาวๆจะได้ไม่โดนหิมะกัดไง จัสมินและอลาดินก็มาเจอบ้านร้างแห่งหนึ่ง มาพักแรมที่นี่ก่อนดีมะ
นั่นสิจะมืดแล้วนอนที่นี่ก็ได้
ทั้งสองคนห่มผ้ากระสอบแล้วก็เผลอหลับไป อลาดินตื่นเช้าเชียวนะ
เอ้าไม่พรหมวิเศษโดนหิมะตกใส่เลย ดีนะที่เจอพลั่วไว้
อลาดินเก่งจังเลยจ้ะ เธอทำความสะอาดพรหมวิเศษให้เราแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ ทีนี้ก็ไปได้แล้ว
โอเค ไปกันต่อเลยนะจ๊ะพวกเธอจ๋า เราจะตัดพลาสติกใส ติดให้เข้ากันเลย จากนั้นก็เป่าลูกโป่ง จากนั้นก็จะนำขวดเปล่ามาเลยตัดให้เป็นพนักพิงอะนะ ติดข้างๆเลย ทีนี้ก็ติดพลาสติกให้เป็นไม้พาย เอลซ่าจะเล่นเรือคานูเหรอ ว้าว เธอเก่งจังเลย ฉันอยากจะพายเรือคานูไปตามท้องทะเล อยากจะดูจังว่าที่เขาว่าสวยนะจริงมะคงจะต้องพายเรือไปทางโน้นถึงจะเห็นวิวสวยๆนะ โอเค ตรงนี้น่าจะได้ ว้าว ใต้ท้องทะเลสวยจังเลย ยังมีโลมาอีกด้วยเหรอ ไงจ๊ะ ฮะ โอลาฟ เธอมาได้ไง คือตอนแรกฉันอยากจะไปว่ายน้ำแต่จำได้ว่ามีหน้ากากดำน้ำน่ะนะ <laughs> เธอเก่งจัง งั้นไปที่ชายหาดกันนะ ว้าว <laughs> สนุกจังอะ เราจะเผากระดาษจำไว้นะจ๊ะเด็กๆ อย่าเล่นโดยไม่มีผู้ปกครองนะ เราจะวาดแผนที่เก่าๆเลย อาบูเธอจะทำอะไรเหรอ นั่นจุ่มนมนี่นะ มาตามหาขุมสมบัติกัน
ที่เรามีก็แค่แผนที่เนี่ย
เรามาถูกทางหรือเปล่า
ใช่ เราก็มาถูกทางแล้วนี่นะ เส้นทางมันบอกว่าไปตรงนี้ แต่ว่าดูสิ แถวเนี้ยมันน่าจะมีทางให้ไปนี่นะ
และอลาดินก็บังเอิญนำแผนที่ไปเผา ว้าวคำใบ้นี่นะ มันบอกว่า 1 2 3 เปิดเลย
เย้ เราจะได้กลับบ้านแล้ว
<laughs> ดีจัง เจ้ากวางผู้หิวโหยกำลังอยากจะกินอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่ใช่ของกินซะหน่อย น้ำแข็งละลาย จินนี่ก็สามารถออกมาได้แล้ว เย้ ออกมาได้แล้ว ขอบใจนะ อ๋อฉันต้องรีบไปแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะ พวกนายอยู่นี่นี่เอง ฉันจะหยุดแผนการอันร้ายกาจเอง ลูกแก้ววิเศษแตกจนได้
แกทำอะไรลงไปเนี่ย ตอนนี้เจ้าหญิงมันก็ชนะอีกแล้ว
จัสมินตื่นขึ้นมาในห้องนอนของเธออ๋อฝันไปหรอกเหรอ สงสัยจะต้องเล่าเรื่องนี้ให้เอลซ่าฟังแล้วล่ะ